ส่งค่ารถ
ส่งค่ารถ
บ่ทัน
ยัง
ไปไหม เอามาเลย บ่ทันแม่นของเฮา
มันนั่งบ่ได้ มันนั่งบ่ได้
เอา จั่งว่าธงแผ่นผ้าละไหมพรมอันประเสริฐ ตกแต่งแล้วคันจึงได้ทอดทาน ขอให้เจ้านี่เป็นสะพานแก้วสะพานทอง ให้ได้เที่ยวไต่ ให้ได้เป็นบันไดไต่ขึ้นเมือฟ้าสู่สวรรค์เด้อพ่อกองเด้อ มือซ้ายได้ขุดฝายทุ่มแขน มือเบื้องขวาได้ขุดเสามาตั้ง ขุดฝังแน่นเหมือนดังศิลา ญาติกาได้พร้อมกันมาแล้ว จั่งว่าธงแผ่นแก้วพาเบือนเมียบวน ญาติทุกคนลุงอาป้าบ่าว ขอเป่าร้องให้มาพร้อมผู้สู่คน
มาเด้อ มาเด้อ
มาทุกคนนี่เด้เนาะ
ทุกคนจ้า พร้อมหน้าพร้อมตากัน พร้อมอกพร้อมใจทุกคน
เอ้ย ลุงกอง บัดนี้เจ้าไปเด้อ ไปเกิดอยู่สู่ เอา จั่งมาธงแผ่นผ้าละไหมพรม กันสาด หลายยอดเกี่ยวให้เมียฟ้า สู่สวรรค์เด้อพ่อกองข่อยนี่เอ้ย พ่อกองคำดีนะ พ่อกองคำดีข่อย
ส่งค่ารถ ส่งค่ารถ
เจ้ามาแบ่งหาหน่อยได้
ยามแล้ว
เอามาใส่
แม่ปีมาใส่แม่ แม่ปี เอาบ่มาเด้ ไปนั่น ปี ปี มาแม่ มาใส่ไปตั้งกล้องน่ะ
วันนี้บ้างดี โอ้ย เดี๋ยวไปนั่งดูก่อน
บ่ทันแม่นของเฮาหั่นบ่
ยัง ยัง
ไปไหม ไป เอามาเลย บ่ทันแม่นของเฮา
บัดนี้ทุกคนอยู่ในที่สงบ
มันนั่งบ่ได้ มันนั่งบ่ได้
นั่งลงเด้อ บัดนี้นั่งลงเด้อ
เอา จั่งว่าธงแผ่นผ้าละไหมพรมอันประเสริฐ ตกแต่งแล้วคันจึงได้ทอดทาน ขอให้เจ้านี่เป็นสะพานแก้วสะพานทอง ให้ได้เที่ยวไต่ ให้ได้เป็นบันไดไต่ขึ้นเมือฟ้าสู่สวรรค์เด้อพ่อกองเด้อ ขุดสายธงแขน มือเบื้องขวาได้ขุดเสามาตั้ง ขุดข้างแนดเหม็นดังศิลา ญาติกาได้พร้อมกันมาแล้ว จั่งว่าธงแผ่นแก้วพาเพื่อนเมียบวน ญาติทุกคนลุงอาป้าบ่าว ขอเป่าร้องให้มาพร้อมผู้สู่คน
มาเด้อ มาเด้อ
มาทุกคนนี่เด้เนาะ
ทุกคนจ้า พร้อมหน้าพร้อมตากัน พร้อมอกพร้อมใจทุกคน
เอ้ย ลุงกอง บัดนี้เจ้าไปเด้อ เอา จั่งมาธงแผ่นผ้าละไหมพรมกันสาด หลายยอดเกี่ยวให้เมียฟ้า สู่สวรรค์เด้อพ่อกองข่อยนี่เอ้ย พ่อกองคำดีนะ พ่อกองคำดีข่อย
ประเพณีของชาวอีสาน ดีดธงพี่น้อง ส่งบรรพบุรุษขึ้นสวรรค์ ทำบุญหาครั้งสุดท้าย แจกข้าวหาบรรพบุรุษพี่น้อง มาใส่มึงเด้อ เออ ยายเด้อ ของยาย ประเพณีของคนอีสาน ดีดธุง ส่งดวงวิญญาณคุณยายสู่สวรรค์ มีอีกบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวลุกไป เด็กน้อย
หัวต่ำ
อันนี้บ่ต้องได้แล้ว มึงเป็นคนเป็นมือ
อ๋อ กูไปลงญาติว่าหั่น
ญาติตัวเราปิวถ่ามึงไหม
มันปิวมา
ปิวถ่าเจ้าดิ
ไป บัดนี้พร้อมแล้วเด้อ
แลนหมดเลยจ้ะ
ยายพันธุ์
พ่อใหญ่พันธุ์เป็นผู้อันนี่ พันธุ์ว่านะ
พ่อใหญ่พันธุ์
เจ้าเป็นผู้อันนี้
มึงไปตีฆ้องเว้ย เมื่อคืนก็บ่มาแม่
ขอแรงเดียวนะ เอาอะไรหรอก
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยังบ่ทันได้บ้านดอก
จะบอกกี่เด้อ บ่ทันบอก
ยามเวลา
ถ้าเพิ่นว่ากันเด้อ
ตัสสะ อ้าว จังหวัดทุ่งเทียนผ้าละไม้พุ่มกันสาด หลายหยด บ่แม่น
คน
น่ะดังดีว่ะ
อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ มันก็สิถืก มันอยู่ไกลไป
ไป
เอามานั่งอาสาเลย
ไต่ขึ้น
เออ ได้ยายเด้อบาดนี้
เสามาตั้งพุทธฟังแน่นเหมือนดังศิลา ญาติกาได้พร้อมกันมาแล้ว จังว่าธงแผ่นแก้วให้พาเวินเมียบน ญาติคนลุงอาป้าเบา
โอ้ ขนหัวลุกเลย
มาหมดทุกคนเนาะ คนมาหมด ญาติผู้เล็กผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้ใกล้ผู้ไกลมาหมด จะมาส่งเจ้า บัดนี้เจ้าไปเรียกเอาภพของเจ้าเด้อแม่เด้อ สวรรค์นิพพานของเจ้าสิไปพุ้นละ
บัดนี้ฮอดแล้ว กลับขึ้นมาแล้วอ่ะ
เพียงพาละไม
งามเพิ่นโยน
หลายยอดเกี่ยว สู่สวรรค์เด้อแม่แปะ โสภาอุทกค่อยลีเอ้ย สวยเรื่องเลยนาว
<laughs> ไปเด้อยายเอ้ย ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อยายเอ้ย คุณยาย ประเพณีของชาวอีสาน ความเชื่อ ส่งบรรพบุรุษดีดธุงครั้งสุดท้าย ทำบุญหาคุณยาย